น้ำตาเดือดอาชีพเท่าไหร่วันนี้
ไม่รู้เลย
รู้ไหมรู้ไหมอาชีพเท่าไหร่ครับพี่โด่ง
เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นนะ
เจ็ดหมื่นบาท
อ่าเจ็ดเก้าหมื่น
เก้าหมื่นบาท
เก้าหมื่น
โอ้ยกลับกำแพงเพชรเลยนะ โอ้เอาถามพี่โด่งก่อนเลยวันนี้วางเกมวางแผนน้องไงครับเนี่ย
ก็บอกว่าให้เดินยกสามสามสี่ห้าต้องเดินชนอย่างเดียวต้องเดินชนอย่างเดียวห้ามยืนรับอาวุธห้ามยืนรับอาวุธ
โอ้ โอ้โห
เพราะว่ายกหนึ่งยกสองเนี่ยเราเรารู้ละเราเสียเปรียบแข้งเขาอะเพราะว่าเขามีแข้งขวาที่หนัก
ครับ อ่าอ่า อ่า
นะครับถ้าเกิดเขาเตะมาก็ถึงขั้นยุบได้
โอ
เขาก็เก่งนะฮะเขาก็เก่ง
้ ครับผมครับผม โอ้โห วันนี้
วันนี้ก็ บอกมาตั้งแต่ เดินทางมาจากกำแพงเพชรสามสี่ห้าต้องเดินอย่างเดียวเดินอย่างเดียวเดินติดคิดตังค์อย่างเดียว
โอ้ สุดยอดเลย โอ้โห
นะครับ
พอใจไหมเนี่ยวันนี้พอใจขนาดไหน
พอใจครับก็พอใจผลงานแต่ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่าวันนี้ก็อาจจะช้าไปหน่อย
อ๋อ ครับช้าไปหน่อย
ช้าไปนิดนึง
ช้าช้าช้าไปช้าไปต่อยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็แต่ว่าก็ได้หอบเงินกลับบ้านนะ
ช้าไปต่อย <laughs> ก็ก็ อ่าก็ก็ดีใจแต่ก็ยังต้องพัฒนาต่อไปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำตาเดือดด้วยนะครับ
อ่า อ่า เอาน้ำตาลเดือดวันนี้ตกลงตกลง ยกสามยิงทะลุเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหมียกไหนที่ตกใจไหม
ก็ ประมาณยกสี่ยกห้าครับ
ยกสี่ยกห้ายกห้าใช่ไหม
ครับ
ยกห้าเป็นเป็นเป็นมันเป็นยังไงเนี่ยยกห้า
ก็ไปเบียดกันครับ
รับเยอะไหมรับรับไปเยอะไหม
ครับเยอะอยู่
เนอะแต่มีบุญเก่าเนอะ
ครับ
บุญเก่ายกสี่เนาะ
ได้ยกสี่เยอะ
ได้ยกสี่เยอะใช่ไหมเออถ้าถ้ายกสี่ไม่ได้เยอะเรียบร้อย
ถ้าไม่เดินเรียบร้อยพี่ออสเรียบร้อย ใช่ถ้าเกิดไม่เดินเรียบร้อยเลยแพ้แน่
เรียบร้อยเลยใช่ไหม โอ้โหตัดสินใจตามแผนเลยตามแผนของพี่เลยคิดว่าจะได้อัดฉีดเยอะขนาดนี้ไหมเนี่ยเอาเจ็ดหมื่นฮะ ไม่คิดเอาคิดคิดจากบ้านน่ะคิดว่าได้ประมาณเท่าไหร่
ประมาณสักประมาณสักสามหมื่น
อ๋อสามหมื่นสามหมื่นนี่ประมาณแต่ว่าวันนี้เพิ่มเข้ามาอีกนะ
แสดงว่ารู้ว่าตัวเองชนะแน่
เออ รู้คือรู้รู้ว่ารู้ว่าชนะแน่เพราะอย่างน้อยก็ได้สามหมื่นละ เออโอ้น้ำตาเดือดอ่ายิ้มยังนี่ยิ้มนะ ยิ้มมานะ
ยิ้มตลอด
เออเห็นไหมชกไปชกไปโดนหมัดก็ยิ้ม
แต่ยิ้มอย่างเดียว
โดนอะไรก็ยิ้มคือคือไอ้ที่ยิ้มเนี่ยคือยิ้มแบบไหนยิ้มแบบ
ยิ้มสยอง
ยิ้มสยองเลยมั้ยฮะ โอ้สุดยอดเลยอ่ะชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ชนะเขาสองครั้งครั้งนี้ครั้งที่
ย้ำย้ำแค้นครั้งนี้ย้ำแค้นใช่ไหมเอาล่ะครับผมอยากเจอใครมีไหมในใจ
ได้
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณร้อยยี่สิบห้า
ที่สุดของเรานะ
ครับ
ร้อยยี่สิบห้า
วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบ
อ๋อวันนี้ต่อร้อยยี่สิบสี่
ดีๆ
เคยคาใจใครบ้างไหมอ่ะที่ผ่านมาเคยแพ้ใครมา มีไหมไอ้ตัวที่แพ้มามีใคร
ผมว่าแก้มือทรงเดชก็สนุกนะ
สมเด็จเหรอเอ้าจัดตู้มาเนี่ย
แพ้พลิกนะวันนั้นแพ้พลิก
วันนี้ วันนี้จัดตู้มาเฉียบขาดจะชิงแชมป์เนี่ย
เดี๋ยวก่อนรอก่อนรอก่อนใจเย็น
อ้าวโอเคเอาอยากจะบอกแฟนมวยยังไงวันนี้
ขอบคุณทุกกำลังใจ
เออ
จากพี่น้องกำแพงเพชรทุกท่าน
ครับผม
ครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็ยี่สิบเอ็ดครับ
ฮะ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดอ๋อยังน้อยอยู่เลยเกณฑ์ทหารได้มั้งเนี่ย
ครับ เกณฑ์แล้วครับ
เกณฑ์แล้วได้ไหม
ได้ดำ
ทำไมไม่สมัครไปเลยทหารเนี่ยฮะมีเงินเดือนอยู่แล้วนี่ทหารเนี่ยมีเงินเดือน โอ้เอายินดีด้วยยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย